มา ห้องเกม
เหี้ยห้องเวร
ห้องเวรห้องกรรม
ห้องที่ห้ามอยู่ในห้อง
<laughs>
เร็ว
เปิดหมดเลยบ่เปิดรอบทิศเลยบ่
ได้ดิ
เอากับดัก
หรือไปอยู่ข้างนอกเอา
เปิดหน้าต่างก็ได้
เปิดอ่ะเปิดเป็นเจ้าหน้าที่ก่อน
งั้นหาเล่นตัวนี้แล้วกัน
คือไม่ไม่ปิดกั้นเลยทั้งนั้นแหละปล่อยมันเข้ามาเดี๋ยวเอาวางกับดักเอา
อืม
วางกับดักเอาให้มันเข้ามามันก็ปุ๊บปะปุ๊บปะเลย
เออ
Be ready to engage Op four.
เปิดหน้าต่างไง เดี๋ยวไหนก็จะเปิดละ เปิดหน้าต่างให้
ใครใช้ลูกซองมั้ยเนี่ยเปิดแม่ง
เปิดให้ละ โอ้มี คูดาวด้วย
Ten seconds remaining. Five seconds to insertion. Protect the biohazard container at all costs.
ชิบหายแล้วเปิดหน้าต่างเยอะเกินไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าว ปิดทำไม
แอบอยู่นี่นะ นี่แหละ ให้รู้ไว้ ปิดไว้เผื่อมีใครตอบก็แปลว่ามีคนตรงนั้นแหละ
เฮ้ย โดนอะไรวะนั่น
อ่ะ โอ้โห
โดนอะไรตายวะนั่น
มีโดนระเบิดว่ะ หายละมีคนอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนี้
นะ
Op four securing the biohazard container.
เห็นกูละมันเห็นกูละ
เฮ้ยมาเข้าจุดแล้วเฮ้ย
Prevent further access
ตาย
from securing the container.
ไหนวะ เข้าจุดทางไหนวะ
กูออนวินโดว์คืออะไรวะ
หาไหนหาไหนเนี่ยเนี่ย
โอ้ยหน้าต่างหน้าต่าง
อยู่ตรงหน้าต่างอะ แอบก่อนแอบก่อนนอนนอนเล่นๆก่อน
ต่างไหนนะไอ้ตรงหน้าต่างจุดแหละ
หน้าต่างเล็กหน้าต่างเล็ก ใช่ไหมเนี่ย
อืมหน้าต่างเล็ก
ดูหน้าต่างใหญ่อยู่
They've ceased attempting to secure the container.
กล้องกล้อง ไหนวะ มันเข้ามาแล้วนะ นี่ดูนี่
Biohazard container securing paused.
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
Take out the
ตรงไหนวะ
ยตรงไหนวะ
hostiles.
น่าจะบันได
ข้างนอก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  mark หนึ่ง mark หนึ่ง
มาหนึ่งอยู่ไหนวะเอานั่นเหรอ ไงไปช่วยกันเตะ
ตีนแตกแน่มึงโดนไปดิ
โอ้ย ไปช่วย ต่อต่อคุ้มกันหน่อยนะ
อยู่ตรงไหน
ดูอยู่ดูอยู่
ต่อยิงยิงดักหน่อย ยิงดักหน่อย
Fifteen seconds.
หมดแล้ว
Ten seconds to go.
ศูนย์หมดศูนย์หมดศูนย์หมด
อยู่ตรงไหน
Five seconds to go.
หมดเวลาแล้วไอ้น้อง
อยู่ตรงไหนวะ
เรียบร้อยหมดเวลา
Op four did not secure the container in time.
นี่มันยิงจากนี่เต๋
Friendly mission a success.
ห้องเด็ก
เด็ก ห้องเด็ก
ห้องเด็กห้องเด็กห้องเด็ก
Be ready to engage Op four.
เอาไงเปิดไหม ไม่ได้เอาซองมาอีก
เดี๋ยวปิดนี่เหอะ นี่กัน
Ten seconds remaining. Five seconds to insertion. Protect the biohazard container at all costs.
เอ้าเปิดทางไหนมาวะ
มันวางซีโฟใส่ตัวเอง
เอ้า
เอา
ฆ่าตัวตายทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นล่ะ
คนเรามันพลาดกันได้ มือลั่น เชี่ย snipe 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 snipe
บันไดตรงไหนบันไดเหรอ
มีมีแตก
mark หนึ่ง mark หนึ่ง นั่นแหละเนี่ยสุดยอด
กูโดนสไนป์
โอ้ยโอ้สไนกลางกระบาลเลย ระวังอย่าไปอย่าไปล้อแลกับมันนะ
ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ยังแม่นหัวเหลือน้อยเดียวยิงโดนอยู่
ยิงมั่วนะ <laughs> โคตรมั่วเลย โดนได้ไงวะโคตรงง
โอ้
โอ้
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
เราต้อง อยู่ที่ฐานที่มั่นแล้วแหละ โดนข้างข้าง
โอ้
Friendly, last operator standing.
เออ
เดียวแล้ว เอาฮะนะนะเออ
มันอยู่ห้องตรง ข้ามกับห้องเด็ก
Op four is securing the container.
สองตัวสี่ตัวเลย ยิง ยิงโอ้โห
เหมือนจะ
All friendlies were eliminated. Failure.
อืม เฮ้ย
โอ้โห
อร่อยมาได้กับปาฏิหาริย์แล้วแหละ
อ่า
ตาเราแล้วสินะ
อืมอืม
อ่าเราแล้ว
เอาไหม
ได้เวลา
ต่อปุ้งให้ต่อจากปุ้งดีกว่า
ต่อให้ครับผมนะ
ถ้าเล่นตัวนี้บอกเคยหลุงเลยแต่ก็อยากจะเล่นตลอดเลย <laughs> เล่นละ เล่นละ
มา
เล่นไม่เป็น
ตัว ตัวใหม่เกมคืออะไรฟิลใช่ไหมหรือว่าอะไร
บิด
เอาบิด
บิดอะเล่นไม่เคยรุ่งเลยอะ ใช้ไม่เป็น
ไอ้มันต้อง ต้องหัดเล่น
ขนาดวิ่งอัดเลยนะแต่ขับปืนก็ช้า
Friendly drone deployed.
บางทีพุ่งไปหาเขาโดนยิง ตาย
Op four is reinforcing its location.
คนอื่นทำไมเขายิงทำไมคนอื่นมันเข้ามาหาเรายิงไม่โดนวะ
เออ ใช่ไหม
ต้องใจเย็นๆ
ที่เราเป็น
ห้ามตกใจเวลาปิดมาหา เล่นหัวไว้ก่อน
เออตกใจ
Ten seconds before insertion.
มีขับขัน ระวังกับดักขับขันนะ จ๊ะ
Five seconds.
หกกับดักเยอะจัด
Biohazard container located.
กระโดดไปดูตีนด้วย
Proceed to its location.
ใครเจาะได้ไหมใครมีเจาะ
หาไม่เจาะหาไม่เจาะโอ้ครับเดี๋ยวไปหาไป
เอ๊ะมันไม่ได้ติดเฉยๆเนาะ คุ้มกันหน้าต่างไว้หน่อย
กำลังไปกำลังไป เอาเลย อุ้ยมาตัวมีมีมี อุ้ยหักเกือบตายเนี่ย หาไปครับ
คุ้มกันหน่อยนะต่อคุ้มกันหน่อยนะเดี๋ยวฮะฮาโดนฮาโดนเข้า ดูดูห้องน้ำหน่อยดูห้องน้ำหน่อย
ดูอยู่
ห้องห้องห้องเล็กมันเจาะไว้เยอะแยะนะมันจะมันเจาะไว้มันมันตอกไว้
โอ้ย แม่งไอ้ยิงไม่ยิงไม่ถนัด
เฮ้ย มันพุ่งเข้ามา
ไหน
อยู่ ฟังเดี๋ยวกันแป๊บหนึง
มีห้อง มีห้องน้ำตัวหนึ่งมีห้องตรงข้ามห้อง สามทิศเลยเตะ
เออเออ มีก่อนหน้าให้ตัวหน่อยเตะ เออตรงนั้นแหละ พยายามจะยิงไม่โดน
เออ เฮ้ย
เออ
เหมือนโดนสักเอะอะไรกัน
<laughs>
นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง
มันข้างในจะแบบมีเหรอ
ห้องน้อยตัว
เออพี่เรา
อืม
รอด
ปืนเร็วแท้
เนี่ยมันอยู่ห้องเล็ก มันเจาะรูไว้
ห้องนี้แหละ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะแถวห้องเล็กเออ ตัวหนึ่งอยู่ในนั้นเลย เพราะว่ามันปิดประตูทางทางเข้ามาแล้ว
Secure the container.
ออกมาแล้ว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 เข้าประตูแล้วประตูแล้ว
เจอแอบ ไอ้เหี้ยโดนบัง โดนบัง
คนนี้ฟังเรา
โอ้ยตีนแตก
ที่โดนบัง
เอ้ย
ตีนแตก
ตีนเตะ
มองมาดูด้วยว่าตาเรือ
Fifteen seconds left.
ซ้าย
ซ้าย
ซ้าย ซ้าย เออ
เอ้า
เอ้ยสิบวิยังจะมาดูอีกโอ้ my
แฮกอยู่ ยังไม่ ยังแฮกอยู่
เออ
god
Eliminated.
ทำอะไรอ่ะบร
สิบวิยังกดโทรศัพท์เล่นเออ
สุดยอดเลยไอ้นี่ติดเกม
ไม่นะ
แย่ละ
แย่ละแมทพอยแล้วอ่ะ
ไอเราต้องได้บ้างสิวะ
ไม่ได้ปุ้งเลยใช่ไหมต่อ
เออ ขอหน้าต่างนะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับหน้าต่าง ไปถึงหน้าต่างชั้นสองชั้นหนึ่งเดี๋ยว เพิ่ง
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
ไปไหนเกิดไหนวะ ต้องเกิดตรงนี้โอเค
อ้าวได้ห้อง ได้ห้องมหาปลัยว่ะ ได้ได้ห้องโจสนุกใช่แล้ว
Ten seconds to go. Five seconds to go.
เอ้า ชั้นสองได้
Proceed to biohazard container location.
คิดว่าชั้นสองได้
อืม
หาชั้นสอง
มันไม่อยู่ในจุดอ่ะ น่าจะไม่อยู่ในจุดแล้วถ้าเอาขึ้นชั้นสองมันจะมีคนมาตุ๋ยเราไปเนี่ย
เนี่ยมีเหมือนจะมีมันยิงโดนเราอะ มีมีมี
โอ้สัตว์เอ้ย โอ้ย
เฮ้ย ชี้เต็มหัว ขนาดลิงล้อเลยนะ
โอ้โดนระเบิด
เออ
เราเก็บวาง
ดี
One four remaining.
หายละ
ตัวเดียวแต่ตัวเดียวกับพันตัวเดียว
ตอนนี้
ยังไงยังไงยังไง เออ
Op four eliminated.
เอาจบเลย
นี่ยังมาแน่เว้ย
แน่เว้ย
แมตช์
เป็นไฟ
ทีมละ
พอยต์
รับก็ยากอยู่นะด้านเนี้ย
ต้องเดิม
ห้องเดิม ห้องเดิมแผนเดิม
เฮ้ย
เดิมตัวเดิม
เล่นโชว์ทีมหน่อย
เล่นโชว์หน่อยกะโชว์บีติแข็งแกร่งเลยนะเต๋
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
ให้จะตายตัวแรกให้ดู
มันต้องแบบบ้าระห่ำแบบบีทปรุงให้เขาตกใจเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่า
<laughs>
ไปค่อยๆไปมัน
มีจิว
ค่อยๆไปแล้วมันนี่อ่ะ
เอาอย่างนี้ ทางนี้ทางนี้ จะไปทางซ้าย
น่าจะอยู่บนเยอะอยู่นะ
Ten seconds to go.
คิดว่ามันน่าจะไปแอบ
Five seconds to go.
มันเป็น
อยู่บนนะ
มันเป็นพาสซีฟเหมือนกันเนี่ย มันเป็นเอาเป็นพาสซีฟอะไรกัน
Biohazard container located.
มันฉีดแหละ
Proceed to its location.
ตัว ตัวเวอร์จิลอ่ะ
บ่มีมีโลกกดอันติแล้วอะ
มันกดมัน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 จะไปเห็นเฉพาะอันติมันหรอ
ถ้าอันติอะโดนจะเห็นชื่อ
นึกว่ามันตลอดเวลา นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
เดี๋ยวจะโดนอะไรบางอย่าง
เปิดหน้าต่างไว้อันหนึ่งอ่ะต่อระวังเด้อ
นะฮะ
อะไรอย่าง
แล้ว
ระวังนะต่อ
โอ้ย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 
ข้างบนเนี่ย
กูเลยเหลือสองไอ้เหี้ย ตายแล้วตายแล้วบันไดตายแล้ว นี่นี่ตัวนี่ตัว จะเอาหาเร็วจะเอาหาเร็ว
โอ๊ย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 
ข้างหน้านี่เลยข้างหน้าเลยเนี่ย
หลบไปอยู่
ยังตายยังนี่
ยังยังยังหน้าหน้าหน้านี่ยัง เป็นไอเป็นเลีย
ต่อลงไปแล้วใช่ไหม
ยังอาอยู่ชั้นสอง
ไปไหนไม่รู้แล้วตอนเนี้ย เออ
ตายเพราะโดดพอดีใช่ไหมเนี่ย
โดนมันยิงแฮเลยเหลือสองอ่ะ
โอ้ยเหี้ยหลัง หลังแตกเลย
สู้ๆสองสอง
กล้องบนหัว
มันรู้มันรู้มันรู้แล้วต่อ มันรู้แล้ว
เยอะ มันรู้เยอะอยู่ไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้
One op four remaining.
ก็มาดิครับ
อ้าว
ตัวที่แท็กแตก
โดนได้ไงวะ
ก็มาดิครับ
น่าจะย้ายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนู่น เข้าเข้าเข้า เข้าจุดกัน
Secure the room. Protect the biocontainer.
มาแล้วมาแล้วหลังหลังหลังความหลัง หลังเจมเจมหลัง
ฮะ
เนี่ย
ฮะอ้อมหลังมาเลยทันที เอ้ย
Op four neutralized.
นี่
Mission successful.
เฮ้ยมันเนียม
เอาจะอ้อมหลังทันที
มันเนียมบอกเพื่อนมันที่หนึ่งนี่หว่า
ไป
ไงคนบอก
เฮ้ย
คนบอกคนบอก ให้เฉิดฉายหน่อย
ทำไมเจ้าเดียมได้จะดึงเนี่ยจะมองเนี่ย
ไปจริงจักหลัง
อือ ความมืด
ถ้าเป็นบัตเต๋เนาะถ้ามันเต๋จะได้ที่หนึ่งเนาะ